สวัสดีครับสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับเนื่องจากคลิปที่แล้วเนี่ยหลายคนสงสัย นะครับจากที่ว่า คาดเคราะห์คาดโชคนะ ว่านับทักษะเนี่ยว่าเกิดวันอะไรอะไรเป็นกาลกินีเนี่ย หลายคนยังไม่เข้าใจนะอ่าอันนี้เสริมเอาสำหรับคนวันอาทิตย์ง่ายๆเลยนะสอนไปทีละวันเลยนะครับก่อนอื่น ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ติดตามนะครับรวมทั้งใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วก็เครื่องดื่มสมุนไพรสิงห์คำรามครับเครื่องดื่มตาสิงห์คำรามเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรจากสมุนไพรแปดชนิดมีคุณค่ามีประโยชน์ต่อร่างกายสิงห์คำรามคำรามสู้นะครับหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตซูเปอร์สโตร์ร้านค้าปั๊มน้ำมันตู้แช่ทั่วไป อ่าท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะสัญลักษณ์ของท่านก็คือเลขหนึ่งถูกไหมทีเนี้ยเรามาดูที่ เขาเรียกว่า ภูมิทักษา เวลานับเนี่ยเราจะนับเวียนขวาไปเห็นไหมเราจะนับเวียนขวาไป ทีนี้ เราต้องบอกก่อนว่า อาทิตย์เนี่ย นะดาวอาทิตย์ ภูมิวันเกิดของท่านสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ย อาทิตย์จะเป็นภูมิของบริวารนะครับ เกิดวันไหนบริวารอยู่ตรงนั้น คนที่เกิดวันศุกร์นะบริวารก็จะเลื่อนมาตรงนี้นะใครที่เกิดวันจันทร์บริวารก็จะเลื่อนไปอยู่ตรงนี้อายุก็ถัดไปเลื่อนหมุนกันไปนะครับก็คือบริวารเนี่ยอยู่ตรงวันเกิด บริวาร หมายถึงสิ่งรอบๆตัว สังคมรอบๆคนที่อยู่รอบ บริวารหมายถึงตัวเองไหมก็มีส่วน นะครับก็มีส่วนก็เราเป็นคนแบบไหนเราก็มักจะอยู่ในสังคมแบบนั้นฉะนั้นบริวารก็เลยแทนตัวเองด้วย ถูกไหมลักษณะใช้ชีวิตของเราเนี่ย มีชีวิตแบบไหนฐานะแบบไหนสังคมแบบไหนไอ้ที่อยู่รอบตัวเราเนี่ย มันก็ต้องเป็นแบบนั้น ถูกไหมครับ อ่ะเนี่ยบริวารก็หมายถึงสิ่งที่อยู่รอบๆตัวหรือตัวแทนของเราด้วยนะครับอายุแน่นอนเป็นเรื่องของสุขภาพ เป็นเรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องของ อายุ ร่างกายนะก็ต้องไปดูว่าดาวตัวแทนของอายุเนี่ยอย่าง คนเกิดวันอาทิตย์ดาวตัวแทนของอายุก็คือพระจันทร์ ก็แปลว่าอะไรแปลว่าคนเกิดวันอาทิตย์ก็มีรูปร่าง สง่างาม สมส่วนนะฮะเพราะจันทร์เป็นเรื่องของความสวยงามทีนี้ก็ต้องไปดูในดวงด้วยว่าดาวจันทร์ในดวงเนี่ยมีตำแหน่งดีไหมถ้ามีตำแหน่งดีก็ชัดเจนเช่นจันทร์เพ็ญ จันทร์ได้ตำแหน่งเกษตรจันทร์ได้ตำแหน่งมหาอุดนี่ก็ดีแน่นอนอายุยืนถ้าอย่างนั้นก็อายุยืนนะครับ เดช นะเดชก็คืออำนาจ เดชก็คืออำนาจนะตัวแทนของดาวเดชก็คือดาวอังคาร นะ สีก็คือพุธ นะสีก็คือพุธนะ เสาเป็นมูลละ สีคืออะไรความเป็นมงคลเดชคืออำนาจ สีคือความเป็นมงคลความดี มูลละแปลว่านั่นแหละทรัพย์สิน อ่ามูลละเพิ่มขึ้นนะมูลละแปลว่าเพิ่มขึ้น ต้องดูว่าดาวดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งดีไหมถ้าอยู่ในตำแหน่งที่เกี่ยวกับบ้านที่ดินก็แสดงว่า มีที่ดินเยอะ นะ อุตสาหะคือดาวพฤหัส อุตสาหะก็คือความเหนื่อยความเขาเรียกว่าความขยันขันแข็งการต่อสู้ นะ ก็เป็นความหมายที่มองดีก็มองได้มองร้ายก็มองได้เหนื่อยก็ไม่มีใครอยากเหนื่อยหรอกแต่เหนื่อยแล้วประสบผลสำเร็จมันก็ดีถูกไหมอุตสาหะนะ อุตสาหะก็แปลว่าเหนื่อยหนักรับผิดชอบอุตสาหกรรมนะใหญ่ มนตรีแปลว่าผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ กาลกินีอันนี้แน่นอนฟังชื่อก็รู้แล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฉะนั้น อย่างที่บอก การจะดูว่าปีไหนดีปีไหนร้ายเนี่ย เราก็นับตามอายุของเรา นะครับนับตามอายุของเรา ก็นับหนึ่ง ในวันคนที่เกิดวันอาทิตย์คนที่เกิดวันอาทิตย์น่ะหมายถึงว่าหกโมงเช้าถึงหกโมงเช้าอีกวันหนึ่งนะเราไม่เปลี่ยนวันตอนเที่ยงคืนนะครับในทางโหราศาสตร์ ใครที่เกิดตีสองตีสามถ้าเกิดว่าเช้ามาเนี่ยเป็นวันจันทร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นคนเกิดวันอาทิตย์ นะครับเรานับเอาที่เช้านะเช้าคร่าวๆเลยพระอาทิตย์ส่องแสงขึ้นก็คือแสงของวันใหม่นั่นแหละคือวันใหม่ นะครับ นั้น คนเกิด วันอาทิตย์เนี่ยก็ตีความตั้งแต่หกโมงเช้าของวันอาทิตย์จนถึง ตีห้า หรือหกโมงก็ได้มันต้องอยู่ที่ว่าพระอาทิตย์ขึ้นกี่โมง พระอาทิตย์ พระอาทิตย์ของวันจันทร์น่ะขึ้นกี่โมงถ้าพระอาทิตย์ของวันจันทร์ขึ้นหกโมงครึ่ง คุณเกิดหกโมงห้านาทีเงี้ยก็ยังถือว่าเป็นคนวันอาทิตย์ถึงแม้ว่ามันจะข้ามวันข้ามหกโมงไปแล้วก็ตามคือเราบอกว่าหกโมงนี่หมายถึงคร่าวๆคร่าวๆนะก็คือพระอาทิตย์ขึ้นไงเข้าใจไหมแต่พระอาทิตย์ขึ้นจริงเนี่ยกี่โมงล่ะ หกโมงครึ่ง ถ้าหน้าหนาวนี่ขึ้นช้าหกโมงสี่สิบห้ายังไม่ขึ้นเลยบางครั้งก็เจ็ดโมงด้วยซ้ำถูกไหม นะครับ ฉะนั้นก็ต้องไปดูในรายละเอียดกันอีกนะครับแต่อันนี้เราทายแบบภาพรวมคนส่วนใหญ่ก็ตามเอาไปว่าใครรู้ตัวว่าเกิดวันอาทิตย์ฟัง เวลานับอายุนะครับ เนี่ยนับไปเรื่อยๆเนี่ยไปตกตรงไหนแล้วก็อ่านตรงนั้นเลย แล้วก็อ่านตรงนั้นเลย นะครับ ง่ายๆ บริวารใช่ไหมอ่านับเวลานับอายุนะก็นับหนึ่ง นับหนึ่งที่ที่วันเกิดเรา นับหนึ่ง นะครับทีเนี้ยคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย ลำบากหน่อยเพราะว่า พอนับหนึ่งปุ๊บเนี่ยเรายังไม่ไปที่สองทันทีเราต้องลงตากลางก่อนเห็นไหมเรามีลูกศรชี้ให้ลงตากลางก็คือหนึ่ง สอง สามนี่ต้องขึ้นต้องลงตากลางก่อนแล้วถึงขึ้นมาเป็นเลขสองคือดาวจันทร์นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ คือนับไปเวียนจนครบเนี่ยมันจะมาครบสิบที่วันเกิดตัวเองเสมอ เนี่ยอายุสิบปี นะก็จะกลับมาที่วันเกิดตัวเอง นะ ก็นับต่อไปสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ลงมานี่ยี่สิบ อ่ายี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ก็นับต่อไป สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ เนี่ยนับไปเรื่อยๆนะครับเข้าตากลางแล้วก็ขึ้นเข้าตากลางแล้วก็ขึ้น อันนี้นับแบบเบสิกเลย คลิปนี้จะไม่สอนวิธีการนับลัดนะเดี๋ยวจะงง นะครับเดี๋ยวจะงงให้นับไปด้วนๆเลย วนไปเนี่ยทีนี้นับไปสมมติคุณอายุ สามสิบหกอ่านับแบบด้วนๆเลยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก ตกที่ภูมิศุกร์ พอตกที่ภูมิศุกร์ปุ๊บเกิดอะไรขึ้นตกกาลกินี ดีไม่ดีล่ะ ไม่ดีแล้วถูกไหม บริวารหมายถึงว่า นับจากบริวารไปเนี่ย คือดาวอาทิตย์เนี่ยนับไปตอนอายุสามสิบหกย่างสามสิบหกนะ จะไปตก เรือนกาลกินี ไปก็ตกภูมิกาลกินี นะ อันนี้ ไม่ต้องมีความรู้อะไรก็พอจะรู้แล้วว่ามันไม่ค่อยดีแล้วล่ะนะบริวารเป็นกาลกินี บริวารเป็นกาลกินี นะก็หมายความว่าสิ่งรอบตัว มันไม่ดีสำหรับเรา รวมทั้งตัวเราด้วยทำอะไรเกิดผิดพลาดนะผิดพลาดไปหมดอ่ะกาลกินีอ่ะแปดเปื้อนนะ เสียหาย คนรอบข้างก็ จากดีกลายเป็นร้ายเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยปีนั้นก็จะ แย่หน่อย เข้าใจไหมปีนั้นก็จะแย่หน่อย อ่ะถ้าเกิดเลยอายุไปอ่ะกาลกินีเสร็จปุ๊บกลับเข้าบริวารจรเดิมก็โอเคสามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ดเนี่ยพออายุสี่สิบเอ็ดตกสีนะสีแปลว่าอะไรความเป็นมงคล ปีนั้นก็ดีเลย นะความเป็นมงคลบริวาร จรเป็นสีเนี่ยเวลาอ่านต้องอ่านอย่างนี้บริวารจรเป็นสีเพราะเวลาเรานับหนึ่งขวบเรานับที่ เอ่อเรานับตั้งแต่เริ่มแรกเริ่มเกิดเลยเนี่ยคืออาทิตย์ ใช่ไหมครับที่บริวาร หมุนไปเรื่อยๆพออายุสี่สิบเอ็ดเนี่ยเข้าสีก็แสดงว่าตอนอายุสี่สิบเอ็ดเนี่ยประสบผลสำเร็จในปีนั้น แต่ทีนี้ทั้งนั้นก็ต้องอันนี้คร่าวๆนะอย่างน้อยก็เป็นปีที่เราสบายใจละทีนี้ต้องไปดูคร่าวๆด้วยว่า ดาวพุธเนี่ยในดวงเราเนี่ย มันดีไหมเอาถ้าดาวพุธในดวงดีเป็นเกษตรเป็นมหาอุดอยู่ภพที่ดี อยู่ภพการเงินโอ้โหก็เงินไหลมาเทมาเลยถ้าอย่างนั้น นะครับ เหมือนกันปีไหนตกกาลกินีก็แย่เลยรอบตัวถ้าเกิดดาวการเงินสมมติดาวศุกร์เป็นดาวการเงินของท่าน นะถ้าดาวศุกร์เป็นดาวการเงินของท่านแล้วตกกาลกินีก็เรียบร้อย มีเกณฑ์การเสียเงินเสียทองเก็บเงินไม่อยู่นะ เป็นลักษณะนี้นะ ถ้าตกเดชก็ปีนั้นก็โอ้โห ก็เหนื่อยหน่อยอารมณ์ฉุนเฉียวหน่อยเพราะเป็นดาวอังคารถูกไหมพอเป็นดาวอังคารก็ฉุนเฉียว แต่ก็ประสบผลสำเร็จก้าวหน้า นะเพราะใช้เดชก็คือต้องออกแรง เป็นปีที่ต้องบู๊ต้องลุยต้องออกแรง และปีนี้สังเกตได้ว่าสีจะมาหลังเดชหลังจากที่ลุยแล้ว ก็จะเกิดความสำเร็จความโชคดี ต่อไปก็เป็นมูลละก็คือเก็บสะสมแล้วนะ โชคดีรายได้ดีมีเงินความสำเร็จหน้าที่การงานเริ่มเก็บสะสม อ่า พอเก็บสะสมก็เริ่มเป็นเนี่ยอุตสาหะละก็เรียกว่าเริ่มเริ่มที่จะต้อง เหนื่อยขึ้นต่อสู้ขึ้นนะ แล้วพอตกถ้าตกมนตรีล่ะเป็นไงสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่นะพออายุสี่สิบสี่ปั๊บ นี่ตกมนตรีมนตรีก็ผู้หลักผู้ใหญ่ บริวารจรเป็นมนตรีหมายถึงว่า ตัวเราเองหรือในสังคมเราเนี่ยก็จะมีผู้ใหญ่ เข้ามาช่วยเหลือ นะมนตรีนี่ไม่ได้แปลว่าผู้ใหญ่เฉยๆนะแปลว่าช่วยเหลือด้วย หรือตัวเราเองก็มีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้น ได้รับความสำเร็จมากขึ้น นะ อันนี้ก็คือหลักการคร่าวๆนะครับสำหรับการนับ อายุนะ เริ่มหนึ่งที่วันเกิด นะเริ่มหนึ่งที่วันเกิด สำหรับคนวันอาทิตย์เนี่ยนับหนึ่งเสร็จปุ๊บลงตากลางเลยเวลาลงตากลางเราอ่านยังไง ใช่ไหมอ่าสมมติ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดอ่าถ้าอายุย่างสิบเอ็ดขวบเนี่ยแล้วเราอ่านยังไงมันตกตากลาง สำหรับผมนะมันมีหลายวิธีครับมีหลายสูตรแต่สำหรับผมใช้เนี่ยจะใช้ดาวพฤหัสเป็นตัวแทนในปีนั้น ก็เท่ากับว่าตกอุตสาหะ และมีดาวเสาร์เป็นกาลกินีอ่าเข้าใจไหมบริวารจร อุตสาหะ นะแล้วมูลละเป็นกาลกินีคำว่ามูลละเป็นกาลกินีคืออะไรก็ เสียหาย อะไรที่เก็บสะสมไว้มันจะเสียหายนะปีนั้นนี่ต้องต้องทำให้ตัวเบาที่สุด เข้าใจไหม เห็นนะเนี่ย ก็คือบริวารเนี่ย มันจะไปเรื่อยๆใช่ไหมเพราะว่าเราเกิดวันอาทิตย์วันอาทิตย์เป็นบริวารบริวารจะเดินไปเรื่อยๆตามที่เรานับ ไอ้พวกนี้ก็จะเปลี่ยนไป จะเปลี่ยนหมุนตามไปเข้าใจไหม แต่โดยเดิมก็ยังอยู่ของมัน เนี่ยบริวารบริวารจรเข้าอุตสาหะก็แปลว่าบริวารเป็นอุตสาหะ มูลละนะเป็นกาลกินี นะอะไรที่อยู่ข้างหลังเป็นกาลกินีหมด ปีไหนอ่ะอ่ะสมมติสีใช่ไหม ปีนี้ ชีวิตจรได้ภูมิสี ก็คือบริวารจรเป็นสีตัวเองได้รับความสำเร็จความเป็นมงคลแต่ เดช นะเดชเป็นกาลกินีเพราะเดชอยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลังอะไรที่อยู่ข้างหลัง บริวารอย่างนี้ไหมกาลกินีอยู่ตรงนี้ พอบริวารหมุนไป กาลกินีก็หมุนตามไปตามไปเรื่อยๆใช่ไหมพอบริวารจรมาเป็นสี เดชก็เป็นกาลกินี ก็หมายความว่าการใช้ อำนาจการใช้กำลังการใช้ ความดุดัน จะทำให้เกิดความเสียหายน่านี่คือการอ่านแบบไม่ได้รู้ดวงใครเลย เอาแค่วันเดือนปีวันปีเกิดแค่นั้นแหละนะ แค่ว่าปีนี้เป็นยังไงปีนี้จะเป็นไงคือเป็นภาพรวมกว้างๆเอาไว้ดูกันเนาะเอาไว้ดูกันนะสนุกสนาน เนาะเอาไว้ไอ้ปีไหนนับลองนับตัวเองดูซิท่านที่เกิดวันอาทิตย์อายุเท่าไหร่ ว่ากันไปวิธีนับก็อย่าลืมนะครับนับหนึ่ง ที่วันเกิดเรา ลงตากลางเลยนะหนึ่งสองแล้วก็ค่อยขึ้นสามนะครับค่อยขึ้นสามแล้วก็ไปสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเนี่ยนับไปเรื่อยๆ วิธีนับลัด ก็สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบแล้วก็ต่อสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสี่ ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะหรืออีกวิธีหนึ่งเอาอายุของเราปัจจุบันเนี่ย มารวมกันให้เป็นเลขตัวเดียว ง่ายที่สุด นะครับง่ายที่สุดเช่นอายุ สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดก็ตกนี่สี่สิบเอ็ด ใช่ไหม ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะแต่ว่าแนะนำให้นับไปทีละปีนี่แหละจะสะดวกที่สุด นะครับ จะสะดวกที่สุด เพราะว่าเวลานับมันต้องนับตั้งแต่วันวันที่เราเกิดอะวันเกิดคุณเกิดวันที่เท่าไหร่อย่างเงี้ยก็คือ นับหนึ่งในในวันที่เกิดเลย นะอย่างสมมติหนึ่งพฤศจิ หนึ่งพฤศจิกาอย่างเงี้ยก็นับนี่ ใช่ไหม นับหนึ่งทีนี้ หนึ่งพฤศจิกาหกสามหนึ่งพฤศจิกาหกสี่ก็มานี่แหละ หนึ่งพฤศจิกาหกห้าก็มานี่แหละ เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเข้าใจนะเอาไว้นับดูกันนะสำหรับว่า เนี่ยคุณก็จดไปก็ได้นะ ท่องเนี่ยสำหรับวันอาทิตย์เนี่ยอันนี้มันตายตัวอยู่แล้ว นะครับ ทีนี้พอพอมันวนไปคุณก็อ่านหัดอ่านผสม บริวารไปอยู่มูลละเป็นยังไงสีก็เป็นกาลกินีอ่ะปีนั้นก็ก็เรียกว่า ทำอะไรมันไม่ค่อยประสบผลสำเร็จนะมัวหมองไปหมดนะ เพราะว่าสีเป็นกาลกินีจร ไอ้กาลกินีจรเป็นอะไรล่ะใช่ไหมสมมติอ่าเนี่ยสมมติบริวารเป็นมูลละใช่ไหมบริวารเป็นมูลละ อายุเป็นอุตสาหะโอ้โหสุขภาพร่างกายก็เหนื่อยหน่อยเพราะเป็นอุตสาหะ อายุเป็นอุตสาหะเดชเป็นมนตรีอ่าอันนี้ดี เดชเป็นมนตรีกาลกินีเป็นสี ตัวกาลกินี ดีขึ้นแต่ตัวสีก็โดนกาลกินีเขาเรียกว่าสลับกัน อ่าสลับกัน นะครับ บริวารก็จะจรเป็นมูลละ บริวารก็จะกลายเป็นมูลละแทน บริวารเป็นมูลละคืออะไร หนักขึ้นส่วนใหญ่อ้วนขึ้นนะ <laughs> บริวารจรเป็นมูลละเนี่ยส่วนใหญ่จะอ้วนขึ้นก็บริวารก็คือตัวเราใช่ไหมรอบสิ่งรอบๆตัว บางคนก็ฐานะการเงินดีขึ้นนะการกินการอยู่ดีขึ้นก็สมบูรณ์ขึ้น บริวารเป็นมูลละส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะปีไหนที่บริวารเป็นมูลละก็ ลดไม่ลงมันมันมันมีแต่เพิ่มขึ้นนะสำหรับน้ำหนักนะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์วิธีนับก็นับตามที่บอกนะครับปีไหนตกปีไหนเป็นยังไงดียังไงก็ เล่าสู่กันฟังแล้วก็สามารถทำให้เขาเรียกว่าปีนั้นก็สบายใจได้ส่วนปีไหนที่มันตกกาลกินีหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ทำใจสบายๆทำบุญทำทานนะทำบุญทำทาน ก็แล้วแต่ สะดวกท่านชอบทำบุญแบบไหน นะครับ ก็ทำได้ นะครับ งั้นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากเครื่องดื่มสิงห์คำรามไว้ด้วยเครื่องดื่มสิงห์คำราม จากสมุนไพรแปดชนิดหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตซุปเปอร์สโตร์ร้านค้าปั๊มน้ำมันตู้แช่ทั่วไปเครื่องดื่มตราสิงห์คำรามคำรามสู้คู่คนไทยคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ